สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเก็บลูกหว้า อยู่ที่เถียงนี่แหละ อยู่ที่นาพ่อเนี่ย นาที่เคยพาลงมา เนี่ยลูกหว้าอย่างดกเลย หล่นเต็มดินไปหมดเลยเนี่ย นี่เดี๋ยว นี่ ลูกเต็มต้นเลยเห็นไหม แต่ลูกไม่ใหญ่แต่เนื้อเยอะมากเลย เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ นี่ทุกคนมาดูช่อนี้นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมุดก่อนนะ โอ้โหนี่ ลูกอย่างดกเลย มีแต่ช่อใหญ่ๆ แต่จะเก็บเอาไปแค่นี้ละ เอาไปแค่กิน เอาไปเยอะกินไม่หมด ลูกยังดกเลย อือหือ ดูเนี่ย มันหล่นเต็มดินไปหมดเลย ดำจ้ะ ดูดิ มันงอมแล้วอะ เห็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ยเนื้อเยอะมากเลย เดี๋ยวขอเก็บอีกนิดนึงก่อนนะ มาคนเดียวมันเก็บไปด้วยถ่ายไปด้วยมันยาก นี่ กินมากกระปากดำ ไม่รู้พ่อทำอะไรอยู่ ลุงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านหนองผือน้อย ไม่รู้ทำอะไรกัน กินลูกหว้าไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วย พอแล้วแหละ ว่าเอาไปแค่นี้เอาไปแค่กิน หมดแล้วค่อยมาเอาใหม่ เก็บลูกเหี่ยวๆเขากินหวานดิ มันไม่ฝาด ดูดิมันหลุด คิดดูว่ามันงอมไม่งอมอ่ะ โดนไม่ได้หล่นหมด อืม นี่อยากได้อันนี้ ถ่ายคนเดียวเก็บคนเดียวก็ยากยาก ลูกเนี้ยงอมงอม ช่อนี้เนี่ย ทำไงจะเอาได้ พอแล้วเนาะ ปล่อยให้มันร่วงให้นกกินไปเถอะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พามาเก็บลูกหว้าแล้วก็พามาเก็บบรรยากาศตอนเช้าด้วย บรรยากาศดีเนาะ อันนู้นก็ เป็นนาของพ่อ ผู้ใหญ่บ้าน หนองผือน้อย สงสัยจะสูบน้ำหรือว่าทำอะไรไม่รู้ หรือว่าเตรียมตัวจะไถหรือยังไงนี่แหละ ไม่ได้เดินเข้าไปดูหรอก พามาเก็บบรรยากาศ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผู้สาวบ้านๆสะใภ้ภูไทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ